Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only
สวัสดีพี่น้องป้องปาย สวัสดีทุกผู้ทุกคน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เราจะเข้าป่า เข้าป่า หาจอบเบิ่งเห็ดอีกว่ามันสิยังหลงเหลือบ่เห็ด เอ่อ เห็ดผึ้งหวาน เห็ด เห็ดกินได้ทุกอย่างเนาะพี่น้องคะ ไปค่ะ ไปเบิ่งนำ เอส แอล ว่ามื้อนี้ เอส แอล สิได้เห็ดบ่พี่น้อง ไปค่ะ ก่อนเข้าป่าบุกป่า เฮาก็ต้องฉีดยากันยุงกันเห็บกันหมัดก่อนเนาะพี่น้องคะ ว่านำบ่ ไปเลยค่ะ รอรับชม บรรยากาศดีๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง แต่ว่าดินแห้งๆจักสิได้บ่มื้อนี้เนาะ ไปค่ะ ต้องย่างไปอีกตั้งไกลพี่น้อง มื้อนี้มันเป็นวันวันเสาร์เนาะวันหยุดแต่ว่าแฟนมาส่งป่าเห็ดแล้วก็ เอส แอล ก็ต้องย่างอีกตั้งไกลเนาะบ่ได้ขึ้นรถเมล์ดอกแต่ว่าก็ย่างไกลเติบอยู่เนาะ สองสามกิโล ส่วนสิฮอดหม่องจุดหมายที่เห็ดมันมักออกเนาะ อันดินแห้งๆพี่น้อง แต่ว่าฝนมันก็ตกปล่อยๆมันตกบ่แห้งเนาะ สังเกตเบิ่งดินแห้งขนาดพี่น้องสิมีเห็ดบ่เซฟแบตกันเด้อพี่น้อง มาพ้อพี่น้อง มาพ้อเห็ดแชมปิญองป่าเนาะบ่ฮู้ว่าชนิดนี้มันกินได้บ่เนาะสามดอกพี่น้อง นี่แชมปิญองป่าบ่นะนี่ก็เป็นแชมปิญองอีกชนิดหนึ่งเด้อพี่น้องโอ้ยเนาะโอ้ยเอาไปถ่ายคลิปลง YouTube ไงอ๋อโอ้นี่ก็เพิ่งเข้ามาเนี่ยยังไม่ได้เลย เห็นแต่รอยเขาตัดขาแหละ <laughs> ตาย ยังบ่พอเห็ดพอดอกพี่น้องเอ้ยมาพอคนไทยคือกันล่ะพี่น้องในป่าเห็ดกันเลยไปเดี๋ยวพอดอกเห็ดที่ไทยพี่น้องเมืองเด้อค่ะพอแล้วพอแล้วพี่น้องดอกแรกแหกมันมาแล้วพี่น้องเห็นบ่นี่นี่เห็ดอันนี้ของแท้เห็ดผึ้งเก่ารักเนาะผึ้งสีน้ำตาลโอ้ดอกเดียวพี่น้องค่ะดอกแรกก็แหกมันเอาไปก่อนค่ะเอาอันนี้แม่นบ่นี่พี่น้องเดี๋ยวโอ้ยผึ่งขมพี่น้องเบิ่งหัวมันก็สีน้ำตาลคล้ายกันเด้พี่น้องแต่ว่าผึ้งขมค่ะก็ได้ไปต่อค่ะว้ายพอแล้วพี่น้องพอพอพี่น้องคะเฮ้ยมันใหญ่บ่ทันคนอีดีพุ่นน่ะสี่ดอกเลยโอ้สี่ดอกน้อยๆพี่น้องเห็นบ่ค่ะเอาเอาไว้ก่อนละพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่มันสี่ดอกนี่ได้อีกดอกหนึ่งโอ้ตุมุติมิพี่น้องขาใหญ่บ่ทันคนอีหลีนี่ค่ะโอ้ยนี่ คนน้อยๆก็มีโอ้เอาปิดไว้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 อันนี้อันนี้ให้กินแล้วเดี๋ยวตะขาเอาตัดขาใส่ถุงกันเด้อพี่น้องแล้วค่ะพี่น้องแต่ว่าอันนี้มันอ่อนอยู่มันน้อยอยู่แต่ว่าก็ต้องเอาออกมาแล้วเนาะอืมโอ้เสียดายพี่น้องเอ๋ยเอาเห็นไหมค่ะอ่อนๆอยู่บางหันกับพ่อคนไทยไปทางใดล่ะพวกนี้พอถึงย่างน้ำกลนกันเลย <laughs> ต่างต่างคนต่างหาไปเนาะพี่น้องปลามันไงอืมนี่ค่ะตุมุติมิคือเก่าล่ะเอ้าพอได้ไปจักพัดนึงเนาะโอ้หายากเถอะเนาะเฮ็ดผึ่งปีนี้สมัยก่อนนี่โอ้ยเข้าป่าข้าวเดี๋ยวว่าพ่ออ่านเครื่องชั่วโมงเด้อพี่น้องอืมติมิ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 ก็ยังดีกับอะไรอืมสามดอกสามดอกก็เอาดอกน้อยๆแต่ว่าหันเพิ่นก็ได้หลายดอกเลยเนาะหลายดอกอยู่นั่งดีก็บ่ได้มีตะกร้าใส่ดีอยู่นี่บ่มีมีมันก็ใหญ่โพดพี่น้องมันเกะกะเพราะว่าเอเดลถือกล่องน้ำเนาะเอาแต่งเอาซ้ำนี่แหละไปแต่งอยู่บ้านเนาะมันมันติดดินต้องไปล้างไปค่ะพี่น้องคะเพื่ออะไรอีกหมานแล้วใช่ไหมแม่นบ่พี่น้องของจริงหรือของปลอมโอ้ของปลอมแล้วพี่น้องเอ้ยว่าแต่มันเห็ดผึ่งหวานขมอีกคือเก่าละพี่น้องเบิ่งขามันก็หูเนาะอืมเดี๋ยวตัดให้พี่น้องเบิ่งขมเนื้อแน่นอัดตัดเบิ่งขามันห่างๆเนี่ยแล้วก็เอาลิ้นแตะเบิ่งเด้อพุ่นอีกดอกหนึ่งงามงามผึ่งขมเห็นบ่ค่ะตะโมะโอ้ยมีแต่ของขมขมพาดพี่น้องพ่อเห็ดไข่มุกบ่นี่นี่ไข่มุกไข่มุกก็เอาเห็ดละโงกเนาะเห็นบ่ละโงกฝรั่งงามพี่น้องละโงกฝรั่งปั๊บรอก่อน ซัฟเฟอร์กินไม่ได้ชนิดนี้ โอ้ยเห็ดอยู่ใส่น้องพี่น้องเอ้ย ไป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  พอพอเห็ดเลย เห็ดขี้เถ้าฝรั่งพี่น้อง เพื่อเห็ดละโงก ฝรั่งอีกชนิดหนึ่งนะพี่น้องชนิดนี้กินได้เขาว่าเนาะ เอเดี๋ยวสิเก็บไปซิมเบิ่งจากดอกเด้อพี่น้อง มันสิซี่หรือมันสิอยู่เออ หาเห็ดบ่ได้พี่น้อง เอาเจียวดอกนี่ไปซิมเด้อนี่ครั้งแรกในชีวิต เอส แอล จี เอาไปซิมเนาะพี่น้อง เขาว่ามันกินได้ไหม อืม อ่านเบิ่งแหนังสือแล้วสองเหลี่ยมสามเหลี่ยมอยู่บ้านกันเลยเนาะ อืม นี่ค่ะมันก็มีแมงกินอยู่เด้เนาะ อืม เอา สีเทา สังเกตดีๆพี่น้องสีเทาเป็น คุยคุยสีขาวเนาะ เอาไปซิมจากดอกก่อน เห็นดอกนึงอยู่หุ่นมันบานแล้วแต่ว่าดอกนี้งามก็เลยเอาเนาะพี่น้องไปค่ะ โอ้ลืมเดี๋ยวดมก่อน มันก็หอมเลยเนาะ เพิ่นว่าหวานเนี่ย อืม เอาตายเป็นตาย <laughs> โอ้ยลืมกดกล้องเฮ้ยเฮ็ดขาผึ่งอัน ผึ่งหวานนี่แหละพี่น้องเบิ่งขามันแต่ว่ามันเน่าแล้วเนาะมันขึ้นล่าแล้ว อ่ะ ว้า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  โอ้โอ้โอ้เหยียบย่างเหยียบพี่น้องคะ เหยียบย่างเหยียบโอ้ย ไม่ใช่หรอ โอ้สุดสิพอแต่ละดอก เงืด เอา นี่พี่น้อง งัดช่างงัดหรอบัดทีนี้เอา เดี๋ยว หามุมตั้งกล้องกันพี่น้อง ขึ้นบ่ได้พี่น้อง วันนี้มัน ไม่ทางรถอันตัดกิ่งไม้ลงเนาะ นี่ สวยๆงามๆโอ้ดอกนี้ได้ดอกงามอยู่เนาะพี่น้อง เห็นบ่แม่งพี่น้องเลยออกไปซะดีๆจังเดียวเก็บบลอดพี่น้องเอาได้แล้วค่ะอีกหนึ่งดอกมีอีกบ่มีอีกบ่มีอีกบ่โอ้ติดขาหายไปครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้องเห็ดละโงกฝรั่งเห็ดละโงกฝรั่งเอายังมาพอเห็ดผึ่งพ่อดอกอยู่อันนี้มันเห็ดอีหยังบ่นี่เห็ดอีหยังนี่โอ้งามเนาะอันนี้คือเห็ดฉีกระเดียนเห็ดฉีกระเดียนจำบ่ได้ว่ากินได้บ่ชนิดนี่กะขอยกธงขาวไว้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวต้องไปเบิ่งในหนังสือกันชนิดนี่ขับค่ายขับขาไปต่อค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเห็ดขมขมอำลำขมอีหลีขมกะลอกระเดขมเผา <laughs> เบิ่งพี่น้องพูดน่ะอ้อมต้นนี้เลยนะนี่พูดน่ะให้คนมาเด็ดแล้วค่ะเอาคนมาเด็ดเบิ่งเนาะพูดน่ะเห็นบ่ค่ะอ้อมต้นเลยเห็ดขมขันเป็นกินได้กินแซ่บกินนัวนี่บ่เหลือเด้อพี่น้องค่ะเห็นบ่ค่ะพอดดอกเห็ดไหมไปย่างกลับบ้านพี่น้องเบิ่งดอกใหญ่ขนาดเลยนี่เนาะสีชมพูนี่ดอกใหญ่งัดมันขึ้นมาเบิ่งพี่น้องโอ้ยสองดอกที่ได้สองดอกนี่ละดอกนั้นบ่ได้ดอกพี่น้องสีชมพู เจ้าดอกนี้ใหญ่โอ้ อ๋อที่ได้สองดอกเนี่ยพี่น้อง แต่งใส่ถุงก็เด้อพี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีเป็นทางการ เอ๊ะเดี๋ยวฉีกลับบ้านล่ะค่ะพี่น้องว่ามีเห็ดค่ะ ได้เห็ดอยู่หน่อยนึงเนาะเอ๊ะได้เออ เอ๊ะเดี๋ยว กะเปิดพมันกล้อง เปิดพมันกั้งออกมาล่า เอฟ ซี เพื่อนๆทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ SL life style Denmark นำในเด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ได้เห็ดน้อยหน่อย ขอขออภัยไปนะที่นี้ไปนะ